คุณผู้ชมคะเรื่องของหลักเกณฑ์ในการเลือกตั้งขณะนี้เป็นช่วงของการหารือกันนะคะโดยในเบื้องต้นคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเห็นว่าสสควรจะมาจากการเลือกตั้งและคงสสไว้สองระบบนะคะก็คือสสเขตใหญ่และสสบัญชีรายชื่อสามร้อยห้าสิบคนขณะที่สวก็ต้องมาจากการเลือกตั้งตามจังหวัดนะคะและมาจากกรรมการสรรหาตามวิชาชีพซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นไปตามที่ระบุไว้หรือไม่นะคะตามความเห็นของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญซึ่งจากนี้ไปก็จะต้องรอความเห็นของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและสปช.รวมถึงหลังจากการรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายแนวทางก็อาจจะเปลี่ยนได้อีกค่ะ
แปลว่าหลักการสำคัญ
คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้พิจารณาและติดตามรายงานความเห็นของคณะอนุกรรมาธิการทั้งสิบคณะเพื่อจัดทำกรอบการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรแล้วเสร็จเจ็ดคณะ
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ เมื่อ กรรมาธิการพิจารณาเสร็จ
โดยเสียงข้างมากเห็นควรให้ที่มาของนายกรัฐมนตรี
ท่านกาญจนารัตน์และไปเลยแต่
และคณะรัฐมนตรีใช้รูปแบบเดิมเหมือนกับรัฐธรรมนูญปี
นั้นตรงไหนยุติแล้วกรรมาธิการ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพราะเชื่อว่าระบบไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหา
พิจารณา
แต่ปัจจัยที่มีปัญหาคือผู้ใช้อำนาจทางบริหาร ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายดังนั้นให้พิจารณาข้อบกพร่องและแก้ไขบางส่วนเท่านั้น พร้อมอ้างอิงว่าการเลือกตั้งทางตรงอาจนำมาซึ่งความเข้มแข็งของฝ่ายบริหารที่มากเกินไป หรือทำให้เกิดการฮั้วกันทางการเมืองได้ ขณะที่สสให้มีทั้งระบบเขตและบัญชีรายชื่อรวม สามร้อยห้าสิบ คน โดยมีเหตุผลคือเพื่อให้การทำงานของสสมีความคล่องตัว และสามารถตอบสนองเข้าถึงประชาชนได้อย่างมีศักยภาพ และสวให้คงสองระบบ คือมาจากการเลือกตั้งและสรรหาตามวิชาชีพ ก่อนหน้านี้อนุกรรมาธิการเสนอที่มานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีไว้สามทางเลือกด้วยกัน โดยข้อเสนอแรกคือรัฐสภาแบบเลือกตั้งนายกและรัฐมนตรีโดยตรง นั่นหมายความว่าจะมีการเลือกตั้งนายกในทุกๆสี่ปี คู่ขนานกับการเลือกหรือสรรหาสว แต่จะเหลื่อมกับการเลือกตั้งสสในทุกสี่ปี ผู้สมัครเป็นนายกจะสังกัดหรือไม่สังกัดพรรคก็ได้ แต่จะมีวาระดำรงตำแหน่งสี่ปี และบุคคลหนึ่งจะดำรงตำแหน่งเกินสองวาระไม่ได้ ส่วนครม.นั้นมีทั้งที่เสนอให้เป็นอำนาจของนายกที่จะคัดเลือกและแต่งตั้งภายหลัง หรือระหว่างหาเสียงก็ต้องเสนอชื่อว่าที่รัฐมนตรีมาด้วย โดยข้อเสนอนี้มีข้อดีที่การอ้างอิงถึงการซื้อเสียงยาก เพราะต้องซื้อทั่วประเทศและต้องซื้อกันถึงสองครั้ง ขณะเดียวกันก็ถือเป็นความเข้มแข็งของฝ่ายบริหาร แต่ข้อเสียก็กลับพบว่าอาจเกิดปัญหาเรื่องการประสานงาน ระหว่างฝ่ายบริหารกับนิติบัญญัติ เนื่องจากมีที่มาที่ต่างกัน และน่าจะยากต่อกระบวนการถอดถอน ข้อเสนอที่สอง รัฐสภาแบบเลือกตั้งนายกและรัฐมนตรีโดยอ้อม แต่ด้วยลักษณะการเลือกโดยอ้อมนั้นมีสามรูปแบบด้วยกัน คือแบบสภาเดี่ยวที่มีเฉพาะสภาผู้แทนราษฎร แบบสภาคู่ที่มีทั้งสภาผู้แทนและวุฒิสภา หรือสภาผู้แทนกับสภาประชาชน และแบบที่สามคือแบบสามสภาที่เหมารวมเข้าด้วยกันทั้งสภาผู้แทน วุฒิสภา และสภาประชาชน โดยให้เรียกว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติ โดยทั้งสามแบบระบุถึงการเลือกตั้งนายกและรัฐมนตรีโดยอ้อมสองวิธีด้วยกัน วิธีแรกคือให้สภาผู้แทนเลือกนายกผ่านระบบบัญชีรายชื่อ หลังจากนั้นจะเป็นอำนาจของนายกที่จะเลือกรัฐมนตรีในครม.ส่วนวิธีที่สองคือแบบที่เป็นสภาเดี่ยว สภาคู่ หรือสามสภา เลือกและแต่งตั้งนายกจากคนนอกที่เห็นควรเหมาะสมเข้ามารับหน้าที่ ซึ่งก็มีข้อดีอยู่ที่การเปิดให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทวงดุลอำนาจทางการเมือง แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่ที่การวางบทบาทของสภาประชาชนที่ต้องไม่ซ้ำซ้อนกับสภาอื่น สำหรับข้อเสนอที่สามนั้นมีแนวทางที่ผสมผสานกันระหว่างข้อเสนอแรกกับข้อเสนอที่สองโดยเชื่อกันว่าเป็นวิธีการและกระบวนการที่น่าจะสอดคล้องกับสภาพสังคมไทย โดยเสนอให้รัฐสภาซึ่งหมายถึงสภาผู้แทนและวุฒิสภาเป็นฝ่ายเลือกนายก ทั้งนี้อาจไม่แตกต่างกันมากนักกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่แนวทางนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มศักดิ์และสิทธิ์ให้กับผู้แทนปวงชนมากขึ้นผ่านอำนาจวุฒิสภาที่จะมีส่วนร่วมในการเลือกผู้นำประเทศ